เบคแฮม
ปั่นฟรีคลิก
เป็นทางเรา แล้วบอกว่าอย่าเดี๋ยวรู้จัก อย่าเล่นกับเรา
ขอให้ชีวิตนี้พี่เจริญขึ้นนะครับ
อันนั้นก็เกินไปอันนั้นเกินไปครับผม
ไม่
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่ะก็คือส่วนใหญ่ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้โดนแกล้งอะไรมาก
ใช่ไม่ค่อยได้โดนแกล้งเท่าไหร่แต่จริงๆเราก็บางทีมีจังหวะเราก็
คือ
คนไหนคนไหนพลาดก็เราก็ซ้ำอยู่แล้วอะ
แล้วก็
บางทีผมพลาดเขาก็
คุณทอม
เขามีแรงดึงดูดให้เรา
ไม่ด้วย
แกล้ง ให้เราคือมนเขาจะมีความสามารถพิเศษคือว่า คือแกล้งมนแล้วเนี่ยจะสนุกมากเขาเหมือนจะมี ทุกวันเนี่ยเขาจะถ้าไม่ได้โดนแกล้งเนี่ยเขาจะไม่มีความสุขมันเหมือนเราช่วยเขามากกว่า จริง ๆ แล้ว จริง ๆ เราไม่ได้เราช่วยเขา
ลองเซิร์ฟ
ช่วยโอ้ยเยอะ
สักดอก สักดอกหนึ่ง
ก็
เขาชอบบอกว่ามนเตรียมพร้อมทุกวันเลยนะ
เออ มนเป็นนักกีฬาผมก็ซ้อมอยู่ช่วงนี้เขาจะขึ้นชกนะครับเขาใส่ฟันยางเขาไม่ยอมถอดเลย
จริงเหรอโอ้เป็นนักมวยเหรอ
มันเป็นเขาซ้อม
อำแรงไปนี่แรง
แรงไปขอโทษครับขอโทษ
อันนี้คือบอกเลยค่ะ
บอกเลย
โอ้เดี๋ยวพี่ช่วยหลีแอร์หน่อยนะครับ
ทำไมครับ
มันหนาว
ทุกคนโดนหมด
อ๋อ
คุณจะไปแกล้งอย่างนั้น
หนาวฟันออกปากอะไรอย่างเงี้ย
มาแรงไปต้องอวยพรขอให้คุณมนเนี่ย อายุมั่นฟันยืนนะครับ
อ๋อขวัญยืน ไอ้บ้าไปอังเขายิ่งแค้นอยู่
บ้านพี่อยู่ไหน
คุณมนเคี้ยวคุณมนเคี้ยวอะไรอยู่ป่ะครับเอาแบบ
ไม่น่าไปเปิดช่องเลย นี่พี่ว่านเพื่อนก็มีเหมือนกัน
อะไรเออเอา
เวลาขับรถเร็วๆนี่ไม่ได้เลย
รถพี่แว่นใหญ่นี่ขับรถต้องปิดกระจกเปิดกระจกไม่ได้
ทำไมฮะ
แล้วลมตีปากกระพือ
เอานั่งรถไปเดี๋ยวนั่งรถ
เดี๋ยวทำให้รถช้าลงอะไรเงี้ย
แล้วก็เวลาฝนตกนี่ไม่เปียกนะคะ
ทำไมฮะ
ไปหลบใต้ได้
อ๋อ ดึงปากปิดหัวเลย
น้องๆเขามายืนหลบใต้ปากกัน
อ๋อ เดี๋ยวนะ เราอำกันสองคนเนี่ย มุมอำของคุณทอมไม่มีเลยเหรอ
เออ
ทอมก็มีบ้าง เวลาทอมชอบแรปบนเวทีอย่างเงี้ย
ฮะ
เราก็จะเรียกทอมว่านักโกง
นักโกง
เพราะว่าเวลาแรปเปอร์เนี่ยเขาเดินเขาจะกระย่องกระแย่งนิดนึง
เดี๋ยวสั
แล้วขาเขาจะ กางออก แล้วตัวเขาจะค่อมลงไป
ตัวอย่าง
ให้พี่อาร์ตทำนะครับ
โยซับ
เดี๋ยวสัก อะไรไงแล้วก็โค้งไปข้างหน้าอีกครับ ก็เดินไปข้างหน้า ได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่
ลักษณะอาร์ตเหมือนเตรียมไปล่อปอปลาขึ้นจากเรือว่ะเออเอาสาวปอขึ้นมาเฮ้ยปลามาแล้วพวกเราปลามาแล้ว
โอ้ยบ้า เออนะครับนี่ก็มุมแบบว่าแกล้งๆกันขำ
ครับนะฮะเป็นสามคำถามที่จะลงใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าวันนี้มีแฟนคลับอีกหนึ่งท่านจากทางบ้านนะครับ
โอเคนะพี่เบล พิเศษเลยใช่ไหม
เป็นพิเศษมากๆเลยทีเดียวเขาอยากจะมาถาม เพราะว่าเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของ Room39 เลยแต่เขามาไม่ได้
เขาชอบเขาชอบฟังเพลง
อืม
เขาติดตามใน YouTube
อืม
เขาติดตามรู้หมดว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนอนกันกี่โมงอะไรยังไงเขาติดตามตลอด
อืม อืม
โอ้
แต่วันนี้เขามาไม่ได้แต่เขาว่าเขาฝากเป็นคลิปมา
ได้เลยได้
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโรสศิรินทิพย์นั่นเอง
มันดับ จาก Room 406 นะคะ ก็วันนี้ได้ยินว่า Room 39 จะมาก็เลยขออนุญาตมาฝากคำถามทิ้งไว้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ข้อที่ 1 สนใจสมาชิกเพิ่มสักคนหนึ่งไหมคะ ข้อที่ 2 เมื่อไหร่จะเอาเพลงของนักร้องที่ชื่อโรสศิรินทิพย์ไปร้องบ้างคะ
อันนี้มนน่าจะเดือดร้อน
ได้ยินว่าเขาชอบ Room 39 มาก แล้วก็ได้ยินว่า เขาเป็นนักร้องที่ขายหน้าตา เพราะฉะนั้นเพลงของเขาก็คงร้องตามได้แบบไม่ยากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ว่างๆนะคะ เขาชอบมากจริง เขาอยากเห็น
โหทิ้งนานเลย
มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า เป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัด
นึก
และเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางๆข้างในใจของฉันเพียง คนเดียว ร้องก็ผิด
อ้าว
คุณโรสครับเย้ รู้ไหมฮะว่าเขาเป็นแฟนคลับเรา
ก็
เคยเจอครับเคยเจอ
เคยเจอ เวลาที่เราไปโชว์ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็
ครับ
แล้วก็มีล่าสุดไปเจอที่เขากำลังถ่ายรายการกันอยู่โดยบังเอิญนะครับใช่ครับแล้วก็ได้พูดคุยกันครับก็รู้ก็ผมเองก็ดูโรสทาง
ใช่เจอที่สยามค่ะ ใช่
YouTube เหมือนกันใช่มนก็เข้าไปดูบ่อย
ครับ
เราก็ชอบพี่โรสเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ผมรู้เหตุผลที่เขาไม่มาวันนี้
เพราะว่า
เพราะว่ามีคนตามตัวเขาอยู่
อ๋อใครฮะ
พี่สาวผม
อ้าวพี่อ้นเหรอ
ใช่อยู่ดีเอาเพลงเขาไป cover เอาเพลงพี่อ้นไป
อ๋อ
cover
จริงเหรอ
แล้วโมโหมาก
เอ้าจริงเหรอ
เพลงมีเป็นร้อยเป็นพันไม่เอาไป cover เอายิ้มยิ้มกูไปร้องทำไม
เอ้า
เพลงพังหมด
เขาก็จะช่วยกลับให้พี่ก้นกลับมาร้องเพลงเปล่า
ไม่ได้ไงแล้วยิ่งโมโหใหญ่เลยแบบเอาเพลงอื่นได้ไหมเอาเพลงยิ้มยิ้มทำไม
เหรอ เออ
โมโหเนี่ยเลยไม่กล้ามาผมรู้นะ
เอา
อย่าให้เจอนะพี่โรสเนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมจะช่วยเลย
โห อะไรวะ ส่วนตัวใหม่มัน บ้าเปล่า
<laughs> อยู่ดีก็แห้งเลย
เออ
ขอโทษด้วยนะฮะผมแค่อยากจะบอกเฉยๆนะครับ
แล้วพอมาทำเพลงอยู่กับค่ายแล้วนี่
เหนื่อยคุณเหนื่อย
แล้วยังมีโอกาสทำพวก cover เล่นกันอยู่บ้างไหมฮะ
มีครับมีเพิ่งล่าสุดก็เพิ่งเป็นเพลงออดออดนะครับที่เรา
อืม
อืม
cover ครับ
ก็เป็นเพลงฝรั่งด้วย
อ๋อ
ใช่
ที่พี่แวนร้อง
ก็ทำว่างเวลาเราไป อยู่โรงแรมที่ต่างจังหวัดพอว่างเราก็ลอง cover กันเล่นๆ
อ๋อ
เพลงที่เล็งเอาไว้ว่าอยากจะ cover มากๆเลยในช่วงนี้
เออเพลงคุณโรสด้วยบ้างไหม
ตอนนี้ก็คงใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าเรา คือเขาบอกว่าเป็นศิลปินที่ขายหน้าตาพวกเราก็เช่นกันครับเราก็ลายเดียวกันเราก็ต้องสนับสนุนกันครับ
อ๋อ
พูดกัน
ลองเอายิ้มยิ้มไปร้องอีกสักทีไหมฮะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม
เอาอีกสักคนไหม
ได้ไหมมน
ดีไหม
อ่า
รู้จักว่าถามก่อนรู้จักว่ายิ้มยิ้ม
รู้จักไหมยิ้มยิ้มอ่ะ
ร้องยังไงอะครับ
รู้จักว่า
พี่ทอมถามร้องยังไงครับ
เพลงโคตรเก่า
ยิ้มยิ้มอ่ะพูดไม่ออกไม่ได้โกรธฉันคงส่งยิ้มไม่เท่านั้น
อ๋อแต่นี่คำเป็นล้านคำ
แต่ยิ่งกันใจ ไม่ฟีลที่เธอไหม
มันคนละเพลงละ
รู้จักแต่ธนบุรีปากท่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้นะครับนี่สรุปแล้วคำถามที่พี่โรสถามมาเราก็ให้ข้ามไปเลย
ใช่
จะรับสมาชิกเพิ่มไหม
อ๋อ
เออรับไหมรับไหมรับไหม
สมาชิกเพิ่มไหมจริงๆก็ดีนะครับดีนะครับผมเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
ก็นะ
ครับ
ก็เป็นนักร้องหญิงได้เล่นกีตาร์ได้ด้วยนะแล้วใส่แว่นอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ย
อ้าวเอาไป
ไม่
บ้าก็เพิ่มสิ
ครบเลย
เรา
เออก็นี่ไงโปรเจกต์
เป็นสี่คน
ไม่รู้ว่า
พี่แว่นใหญ่จะไปออกเดี่ยวไง
พี่ คือพี่เขาคงรับสองคนนี้ไม่ได้แน่นอนนะด้วยความที่โดนจะโดนจิกกัด
เขาอาจจะมาช่วยพวกเราลุมมนก็ได้
ไม่ยอมไม่ยอมนี่ไงพี่แว่นพูดถึงพี่เป็นคนแบบเล่นคอร์ดแล้วใช่ไหมพาพี่โรสมา lead อะไรเงี้ย
ใช่เอ้ยน่าสนใจมาก
อ๋อ
ใส่แว่นเหมือนกันด้วย
เอาใช่
เออ
เยี่ยม
หรือไม่พี่ก็ออกไปทำอัลบั้มเดี่ยวที่พี่ใฝ่ฝันไว้แล้วก็ให้พี่โรสเข้ามา
แล้วให้เขามาแทน อืม
แต่ดีนะอันนี้ดีกว่า
แล้วคุณโรสเขาออกแนวโหดๆนะพอมาอยู่ในวงแล้วโดนอัมปุ๊บพี่แว่นมาอีกทีเฮ้ยทอมเราโดนต่อยว่ะ
กูต้อง
โรสต่อยว่ะ
เราบวมเลยเราบวมเลย
เฮ้ยโรสเล่นไม่ได้ว่ะโรสต่อยว่ะ
ผมบอกเลยว่าผมไม่กล้าทิ้งน้องครับ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมกลัวอดตายครับ
อ๋อ
อ๋อครับผมก็ไม่กล้าทิ้งน้อง
ครับผมกลัวอดตายครับ
คือเป็นพี่ที่จิตใจงาม
ใช่ดีใจ
ดีใจ
จริงๆ
งามครับ
งามประเสริฐละ
คือ ไม่ใช่ว่าเห็นตัวเองดังมากแล้วแบบปล่อยน้องทิ้งว่า
ไม่ทำไม่ทำ
ไม่ทำเด็ดขาดเพราะว่าถ้าไปแล้วตัวเองยิ่งไม่มีอะไรกินเลย เพราะตอนนี้ก็เหมือนเกาะน้องกินอยู่
ใช่
ครับผม
อ่ะตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลือไหมฮะ เดี๋ยวให้ทางบ้านถามอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะ
ครับ
เมื่อกี้เริ่มจากคุณเบลคุณแอนไปแล้ว
คุณแอน
เราไปเริ่มที่คุณมาร์คมั่งแล้วกัน ให้ถามอีกสักคำถามหนึ่ง คุณมาร์คครับถึงก็ช็อกเลย ดึงกลับมาทีเดียว
อันนี้มีคนฝากมาถามนะครับฝากถามพี่ทอมครับ
ครับ
ครับ
ถามว่าจะกลับไปเรียนที่อเมริกาอีกไหมครับ
อ๋อ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ทำเรื่อง drop ไว้
จริงจังตลอด ครับ
ใช่ทำเรื่อง drop ไว้แต่ก็มีระยะเวลาอะไรเงี้ยก็ยังต้องไปไปกลับๆอยู่แล้วช่วงนี้ครับผมก็คือ
อ๋อ อืม
อาจจะดูบางตัวที่สามารถ transfer มาที่นี่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ
เรียนอะไรที่นู่น
ใช่ ผมเรียน recording production ครับที่
Recording Production
Fullerton College ครับ
Recording นี่แปลว่าอัด
ใช่
อ่า
Production นี่คือ
production
การผลิต
สถานที่การผลิต สถานที่
<laughs> อันนั้น
โลก
location ครับ ตัดออกตัดออกแล้วตัดออกตัดออก
ครับผมขอโทษด้วย
เรียนสายดนโอ้โห
อันนี้เป็นสายเลย
ไอ้โทษโทษโทษ
เป็นสาย อันนี้เป็นสายเลยนะครับ
โทษพี่ทำโทษโทษโทษ
น้ำลายไกลมากอ่ะ
เป็นสาย
โทษโทษ ถามเลย
อ่ะนะครับ
แล้วก็คือเรียนด้านนี้คือเป็นสายดนตรีที่นู่นใช่ไหม
ทางนี้
ครับผม
อ๋อปีอะไรล่ะ
ปีมะโรงครับ
อ๋อปีมันลงปีนี้ไม่ชงเนาะ
ไม่ไม่
โมโหหน้าโมโหแล้ว
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผู้ชมครับช่วงหน้าแชทชิวๆรออยู่นะฮะมาแชทพูดคุยกับ
ครับ
Room39 นะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับใคัรที่ชมอยู่หน้าจอตอนนี้กระหน่ำคำถามเข้ามาได้เลย
คร บ
อยากถามอะไรส่งมาเลยนะครับช่วงหน้าแชทชิวๆครับ
ข่าวดีจากดอกจัน 123 สมัครวันนี้เพียง 29 บาทต่อเดือน โหลดเพลงฟรีไม่อั้นทางค่าย GMM Grammy พร้อมลุ้นรับรางวัลทุกๆเดือน ชุด home theater พร้อมโทรทัศน์ LG 1 รางวัล โทรศัพท์มือถือ BlackBerry 10 รางวัล ทุก 3 เดือนลุ้นรับ Yamaha Fino และปลายปีลุ้นรับรางวัลใหญ่ Isuzu D-Max Super Titanium รุ่น Spark รวมมูลค่าของรางวัลกว่า 2 ล้านบาท ประกาศรางวัลในช่องแฟนทีวี รายการแฟนจ๋าและคลื่นแทรกคลื่นแซบ เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2553 ถึง 30 พฤศจิกายน 2554 ดอกจัน 123 โหลดมาก ยิ่งมีโอกาสมาก
ชิดแชท แชทให้มันชิด
กลับมาช่วงนี้ครับแชทชิวๆนะฮะคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ ก็กระหน่ำคำถามมาให้เต็มที่เลยเดียวเราจะหยิบมาถามกันสดๆนะฮะเรียกว่าคำต่อคำเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอถามส่วนตัวหน่อยละกัน
ว่า
นะฮะอยากรู้มากจริงๆครับ Room39 เนี่ยนะฮะแฟนคลับเนี่ยเยอะมากจริง ๆ คนรู้จักรอบตัวผมเนี่ยนะฮะ
ผลเลยนะผล
ผลเนี่ยนะผลตามตาดู ตาดูตาดูจนถึงแบบ
เอ้ยตามดู
นะฮะยันคนพิเศษของผมแฟนผมอะไรเงี้ยทุกคนแบบเป็นแฟนคลับ Room39 เยอะมาก มันมีเคยหาเหตุผลกันไหมว่าทำไมคนถึงแบบมาติดตามเราเยอะกันขนาดนี้อะไรเงี้ย
จริง ๆ แล้วนะครับผมก็อยากจะสารภาพว่า
ตอบสัดส่วน
ผมสองคนนี่เกาะกระแสหน้าตาดีของพี่แว่นใหญ่อยู่ครับ
มันเป็นเรื่องของหน้าตาล้วนๆ
จริงผมก็ขอไว้ว่าอย่าไปเลย
ที่เยอะมากตอนนี้คือ 98%นี่คือเขาคลั่งไคล้พี่แว่นใหญ่มาก
ถูกครับผม
คือเห็นหน้าแล้วเกิดอาการแบบกำหนดตัวเองไม่ได้เลยแบบโอ้โหพี่แว่นใหญ่
ผมรบกวน
อะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย ร้องกรี๊ดเงี้ยค่ะ
ครับผมชอบ
กรี๊ดดังกรี๊ดดังกว่าทอมด้วย
กรี๊ดชอบ
กรี๊ดอย่าเข้ามา
นี่ไง เราต้องอยู่วงนี้ไว้
ใช่
อยู่ได้ใช่ไหมโอ้โหหนีไปไหนเรา
คือพี่แว่นใหญ่นี่คือถ้าหลุดจากการเป็นศิลปินนี่ผมว่าเป็นพรีเซนเตอร์พวกหนังปลาทอดกรอบอะไรอย่างนี้ได้เลย
เดินแบบก็ได้
ใช่เดินแบบ
ใช่เนี่ยทุกวันนี้ก็เดินอยู่รับทุกวันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมีละครนะครับละครนะครับ
ใช่
เย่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 
เรื่องอะไรนะพี่เรื่องอะไรนะฮะ
กลรักลวงใจครับผม
เล่น
โอ้เรื่องนี้ดังมากที่พี่เคนกับคุณ
พี่เจนนี่
เจนนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหอมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหอม
ใช่ใช่
เล่นเป็นอะไรฮะ
ไอ้ที่คุณเป็นคนแรกของฉันอะไร
เล่นเป็นรับบทเป็นพระเอกครับ
พระเอกพี่เคน
ครับ
เล่นเป็นพี่เคนเลยเหรอะครับ อ๋อแล้วคือก่อนเข้ามานี่ก็คือถอดหัวพี่เคนเก็บไว้อย่างเงี้ย
ก็พอใส่แว่นแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
พอถอดปุ๊บ
อำพราง
ใช่
ไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่
รู้สึกว่าคุณ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลอกเกินหน้าเกินตาทอม
คุณทอมมีนิยามของคำว่าเคนของพี่แว่นใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ
เคนอะไรครับ พี่อาร์ตดีกว่า
เขาเรียกกันในวงพี่
ว่าเคน
เคน
อะไรครับ
เคนอะไรฮะ
เคนกันดี
อ๋อ แหม่เกินชักโครกอะนะ เกินฝาโถไปเยอะเลย
ฉลับเรียกว่าฉลับ
ครับมาคำถามที่คุณผู้ชมส่งกันมากันบ้างดีกว่านะฮะ
ครับผม
คำถามแรกคุณหน่อยหนูหน่อย
ครับ
อยากให้พี่ๆช่วยร้องเพลงระบายเฉยๆสดๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะหนูชอบมากเอาไปตอนท้ายได้ไหม
ตอนท้าย
เดี๋ยวนี้เป็นคำถามก่อน
ครับ
เอาไปเดี๋ยวมาทีหลังกัน
บอกว่า เนี่ย
อันนี้วีวี
ครับ
อยากถามพี่ทอมว่าถ้าวันหนึ่งพี่ทอมตื่นมาแล้วเสียงหายร้องเพลงไม่ได้พี่ทอมจะทำไงกับชีวิต โหนี่สำคัญกันเนาะ
โอ้ตอบยากเหมือนกันนะครับ
เล่นละครเหมือนเดิม
แต่จริงๆจริงๆก็ทอมเราพวกเราก็ไม่ได้เน้นเสียงร้องเท่าไหร่อยู่แล้ว
เพราะว่า
เราเน้นหน้าตา
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นเลย
ข้ามคำถามนี้ไปเลยแล้วกันนะ จาก
ก็ <laughs> คงเครียดแหละครับผมก็คงอาจจะต้องแบบไปหาหมอหรือว่าหาสาเหตุว่าอะไรยังไงแล้ว ก็คงเข้ารับการรักษาอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปครับ
โอ้พี่โต้งครับเมื่อกี้ที่น้องก็ถามมาบอกว่าอยากจะให้พี่ทอมร้องเลย ร้องเลยได้ไหมเพราะน้องก็อยากฟังมากพอดีน้อง
โทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
โอทำเสียงกีตาร์ได้ปะ
กีตาร์เดี๋ยวผมเป็นเบส
ได้อมนเป็นอะไร
กอง
ครับ
ผมเป็น percussion พี่
percussion โอเค
โอเคโอเค
ว่าจืดดีตึ๊ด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 
เธอก้มหน้าอมยิ้มและหัวเราะตลอดเวลาไม่ว่า นี่คือผมร้องเพี้ยนหรือเปล่าหรือดนตรีมันเล่นไม่ตรงคีย์
พอเขาอยู่กับครับมือเบส
มืออาชีพไงมืออาชีพ
เล่นต่อไป
ต้องร้องหลุดเราก็ต้องเล่นต่อไป
เดินแข็งด้วย ใช่เลยเล่นอยู่สวนนี่คนหยอดตังค์กันยับเลยเฮ้ยสงสารว่ะคงทำงานเลี้ยงที่บ้านนะ
นิดหน่อยแล้วกันนะยังไงก็ไปดาวน์โหลดกันได้สำหรับเพลงนี้นะครับ
ครับผม
ไปที่คำถามต่อไปนะครับโทษทีสายตาสั้นนะครับพี่แว่นใหญ่วันนี้ทำไมแว่นไม่ใหญ่คะ
จะบอกว่าจริงๆที่แว่นใหญ่นะครับเกิดจากความไม่ตั้งใจ แล้วก็แว่นใหญ่เนี่ยมันลำบากมากที่เห็นในคลิปเนี่ยพอร้องเพลงเนี่ยแบบ ฝ้าไปหมดมองไม่เห็นเลย ร้อนมาก
ที่อเมริกาแอร์เย็น
ใช่มันร้อนเพราะว่าเราปิดกระจกปิดแอร์ทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็คือลำบากมากใช้ชีวิตอย่างนั้นไม่ไหวแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นแว่นอย่างนี้ครับ
ผมขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกัน
ครับ
คลิป Room39 ผมได้ดูครั้งแรกคือเพื่อนเปิดให้ดู ได้ฟังแต่เสียงแบบเฮ้ยโหวงนี้เสียงดีจังวะเปิดหันเข้าไปดูเห็นพี่แว่นใหญ่กำลังอย่างเงี้ยแล้วเป็นแว่นที่กระโดดร่มอ่ะ ผมพูดกับเพื่อน